สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้แค่พลังงานนะ แต่มันอาจจะกำลังส่งผลกับร่างกายแล้วก็สมองของเราในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มาไขความลับของสิ่งที่เรียกว่า อาหารแปรรูปขั้นสูง หรือ ultra processed foods มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรากำลังกินอะไรเข้าไปกันแน่ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เวลาเราเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เราเห็นอะไรบ้าง โอ้โห เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมซองๆไส้กรอก น้ำอัดลม คือของพวกนี้มันดูธรรมดามากเลยนะ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว แต่คำถามที่น่าคิดก็คือ ภายใต้ความสะดวกสบาย ความอร่อยที่หาได้ง่าย ๆ เนี่ย เรากำลังกินอะไรเข้าไปกันแน่ ทีนี้ลองมาดูส่วนผสมกันบ้าง อย่างเช่นในขนมทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเจอชื่อแปลกๆ อย่าง DAGGM Polysorbate 80 คือชื่อพวกนี้มันฟังดูเหมือนหลุดมาจากห้องทดลองเคมีเลยนะครับ ไม่ใช่ชื่อวัตถุดิบที่เราใช้ทำกับข้าวกันที่บ้านเลยใช่ไหมล่ะครับ เออ แล้วคำถามก็คือไอสารพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมาอยู่ในอาหารของเราได้ยังไง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เราจะไปสำรวจกัน โอเคครับ ส่วนแรกเลยเรามาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยว่า จริง ๆ แล้วมันมีอะไรอยู่ในอาหารของเรากันแน่ เรื่องนี้อาจจะฟังดูแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น เป็นตัวอย่างที่แบบสุดขั้วมากๆ ของการแปรรูปอาหารเลย คือย้อนกลับไปในยุค 1930 ที่เยอรมนีเนี่ยเขาเคยผลิตไขมันสังเคราะห์ขึ้นมาจากถ่านหินครับ ฟังไม่ผิดครับจากถ่านหินจริง ๆ แล้วก็เติมสารนู่นนี่นั่นเข้าไปให้มันมีกลิ่นมีสีมีหน้าตาเหมือนเนยเป๊ะๆ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่ากระบวนการทางอุตสาหกรรมเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร ให้กลายเป็นอาหารได้ และไอ้ตัวอย่างเมื่อกี้นี่แหละครับ มันก็นำมาสู่นิยามของสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่ อาหารแปรรูปขั้นสูง หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า UPF มันก็คือผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมล้วนๆเลยครับ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยทำมาจากสารสกัดจากอาหาร หรือไม่ก็สังเคราะห์ขึ้นในห้องแลบเลย คือแทบจะไม่มีส่วนประกอบของอาหารจริง ๆ ที่เป็นชิ้นเป็นอันเหลืออยู่เลยครับ มันไม่ใช่แค่การเอาของมาแปรรูปธรรมดานะ แต่มันคือการทลายโครงสร้างเดิมของวัตถุดิบ แล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย แล้วทีนี้คำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอันไหนคือ UPF โชคดีครับว่ามันมีระบบที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราแยกแยะได้ง่ายขึ้น ระบบนี้เรียกว่าระบบโนวาครับ ที่มาที่ไปของมันก็น่าสนใจนะ คือมันถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยในบราซิล ที่เขาเริ่มสังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมพอคนเริ่มกินอาหารจากโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้นเนี่ย อัตราโรคอ้วนมันก็พุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย เขาก็เลยคิดระบบนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งอาหารออกเป็น 4 กลุ่ม ตามระดับการแปรรูป ตั้งแต่กลุ่มแรกเลยคือของสดๆ ไม่แปรรูป ไปจนถึงกลุ่มที่ 4 ซึ่งก็คือ UPF หรืออาหารแปรรูปขั้นสูง นี่แหละครับ ตัวที่เรากำลังโฟกัสกันอยู่ เอาละครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย คือ UPF เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่อาหารธรรมดานะครับ แต่มันคือสิ่งที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อให้เราหยุดกินมันไม่ได้ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกคุณสมบัตินี้ว่า hyper palatable หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คืออร่อยเกินต้าน มันคือการผสมผสานระหว่างเกลือ น้ำตาล แล้วก็ไขมัน ในสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่จะไปกระตุ้นศูนย์กลางให้รางวัลในสมองของเรา พูดง่ายๆคือมันไปกดปุ่มแจ็คพอตในสมองเลยครับทำให้เรารู้สึกฟิน รู้สึกดี จนอยากจะกินอีก แล้วก็อีก จนหยุดไม่อยู่ ซึ่งมันแทบไม่ต่างจากกลไกการเสพติดเลยนะครับ แล้วคำถามคือมันแฮ็กร่างกายเราได้ยังไง คืออย่างแรกเลยนะ กระบวนการผลิตของมันเนี่ย มันไปทำลายโครงสร้างตามธรรมชาติของอาหารที่เรียกว่า food matrix ไปจนหมด ผลก็คืออาหารพวกนี้มันจะนิ่มมาก เคี้ยวง่าย กลืนก็เร็ว ซึ่งทำให้เรากินมันได้เร็วกว่าอาหารปกติหลายเท่าตัวเลยครับ แล้วพอเรากินเร็วเกิดอะไรขึ้น ร่างกายเราน่ะยังส่งสัญญาณไปบอกสมองไม่ทันเลยว่า เฮ้ อิ่มแล้วนะ แต่เราก็กินเกินไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เป็นการทดลองของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐหรือ NIH เขาทำอะไร เขาจับคนมาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยให้กินแต่อาหารจากวัตถุดิบจริง ๆ ไม่แปรรูป ส่วนอีกกลุ่มให้กินแต่อาหาร UPF ล้วนๆเลย แต่จุดที่พีคที่สุดของการทดลองนี้ก็คือ อาหารของทั้งสองกลุ่มเนี่ยถูกจับคู่มาให้มีแคลอรี่ น้ำตาล ไขมัน เกลือ แล้วก็ไฟเบอร์เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ เอาละครับคำถามก็คือ ลองทายกันดูสิครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มไหนที่กินแคลอรี่เข้าไปเยอะกว่ากัน โดยที่ไม่มีใครไปบังคับเลยนะ เขากินกันเองตามสบายเลย และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ กลุ่มที่กิน UPF เนี่ยครับ กินแคลอรี่เข้าไปเยอะกว่าอีกกลุ่ม เฉลี่ยวันละ 500 แคลอรี่ 500 แคลอรี่เลยนะครับนั่นมันเท่ากับเรากินข้าวเพิ่มอีกมื้อใหญ่ๆหนึ่งมื้อเลยนะ และที่น่าทึ่งที่สุดก็คืออะไรทราบไหมครับ คนในกลุ่มนั้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่าตัวเองกินเยอะขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เขาเรียกว่า signal mismatch ครับ หรือก็คือสัญญาณที่ไม่ตรงกันนั่นเอง มันคืออะไร ก็อย่างเช่น รสชาติมันหวานเจี๊ยบเลย แต่ดันไม่มีแคลอรี่เพราะมาจากสารให้ความหวาน หรือเนื้อสัมผัสมันๆนัวๆ แต่ดันไม่มีไขมันจริง สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่มันไปหลอกสมองกับระบบเผาผลาญของเราจนงงไปหมดทำให้ระบบควบคุมความหิวความอิ่ม มันรวนไปเลย ทีเนี้ยเราลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อยนะครับ จากตัวอาหารแต่ละชิ้น ไปสู่ระบบทั้งระบบที่สร้างอาหารเหล่านี้ขึ้นมาหล่อเลี้ยงเรา ถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์การกินของมนุษย์เนี่ย เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับ คือร่างกายของเราเนี่ยใช้เวลาวิวัฒนาการมาเป็นล้านๆปีเลยนะ ในยุคที่ 2 คือยุคที่เรากินพืชกินสัตว์เป็นอาหาร แต่ยุคที่ 3 หรือยุคปัจจุบันของเราเนี่ย มันคือการมาถึงของสารสังเคราะห์รูปแบบใหม่ๆ หรือ UPF ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันทั้งรวดเร็วและรุนแรงมาก ร่างกายเราปรับตัวไม่ทันหรอกครับ เพราะมันไม่เคยเจอกับโมเลกุลแปลกๆ ใหม่ๆ แบบนี้มาก่อนเลย แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือเรื่องกฎระเบียบครับ อย่างในอเมริกาเนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่า GRAS ซึ่งแปลง่ายๆ ก็คือ ยอมรับโดยทั่วไปว่าปลอดภัย ระบบนี้มันเปิดช่องให้บริษัทผู้ผลิต สามารถรับรองความปลอดภัยของสารปรุงแต่งใหม่ๆ ของตัวเองได้เลย คือตัวเองผลิตเองแล้วก็รับรองเอง มันเหมือนการผลักภาระเลยครับ จากที่บริษัทต้องเป็นคนพิสูจน์ว่าของฉันปลอดภัยนะ กลายเป็นว่าผู้บริโภคหรือสังคม ต้องไปหาหลักฐานมาพิสูจน์เองว่าของเธอมันอันตรายนะ ซึ่งมันกลับตาลปัตรกันหมดเลย และผลกระทบในโลกความเป็นจริงมันเป็นยังไง มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากที่บราซิลครับ ลองนึกภาพเรือลำใหญ่ ๆ ที่ทำตัวเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตลอยน้ำแล่นเข้าไปขายสินค้า UPF ในชุมชนที่อยู่ห่างไกลตามแม่น้ำ ผลที่ตามมาก็คือ ร้านค้าดั้งเดิมที่เคยขายของสดๆ ขายผักผลไม้ ค่อยๆ เจ๊งไป และคนที่นั่นก็เริ่มเจอกับปัญหาสุขภาพที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่างโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ที่เจอกันในเด็กเล็ก ๆ นี่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยครับว่า ระบบอาหารแบบนี้มันกำลังขยายตัวไปทั่วโลกจริง ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเรารู้เรื่องทั้งหมดนี้แล้วคำถามคือ แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่การมานั่งโทษตัวเองว่า โอ๊ยทำไมเราไม่มีวินัยเลยทำไมใจไม่แข็งพอ แต่มันคือการทำความเข้าใจก่อนว่า เรากำลังอยู่ในสิ่งแวดล้อมทางอาหาร ที่มันถูกออกแบบมาให้เราเลือกของพวกนี้ได้ง่ายมากๆ ทั้งการตลาดที่ยิงใส่เราตลอดเวลา ราคาที่ถูกแสนถูก ความสะดวกสบายที่แค่เดินไม่กี่ก้าวก็เจอ มันคือการต่อสู้ระหว่างชีววิทยาในตัวเรา กับระบบภายนอกที่มันทรงพลังกว่าเรามากๆครับ แล้วเราจะแยกแยะมันได้ยังไงล่ะ มีหลักการง่าย ๆ ที่นักวิจัยก็ให้ไว้ ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องลังเลว่าอาหารชิ้นนี้มันใช่ UPF หรือเปล่านะ ส่วนใหญ่มันมักจะใช่ครับ แค่การที่เราเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่จะหยิบเข้าปาก แค่นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆแล้ว ภาพนี้มันสรุปได้ดีมากๆเลยครับ ว่าการเลือกอาหารของเราเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยภายนอกมากขนาดไหน ดูสิครับ ทั้งตัวผลิตภัณฑ์เองที่ถูกออกแบบมาให้อร่อยจนหยุดไม่ได้ ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ทำให้หาซื้อง่ายเหลือเกิน แล้วก็การตลาดที่ถาโถมเข้ามา จะเห็นเลยว่าการตัดสินใจส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกว่าพลังใจเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ ส่วนหนึ่งในสมการทั้งหมดนี้เท่านั้นเองครับ สุดท้ายเนี้ยอยากจะชวนให้เรามองเรื่องนี้ในมุมใหม่นะครับ ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพลังใจที่จะต้องไปหักหาญกับมัน แต่มันคือเรื่องของการตระหนักรู้ คือการรู้เท่าทันระบบทั้งหมดที่มันถูกออกแบบมาอย่างฉลาด การเข้าใจกลไกเบื้องหลังทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละครับ คืออาวุธที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้เราสามารถเลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของเราในระยะยาวได้อย่างแท้จริง